ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับชื่อติ๋ม Channel อีกแล้วนะช่องที่จะสอนคุณเล่นโรมมิ่งอย่างละเอียดนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นตัว Krizzix นะครับหรือกิ้งก่าหรือว่ากบนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับใน teamfight แล้วก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมี skill ช่วยเหลือเพื่อนแล้วก็เปิด fight ได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็น skill รวบนะครับหรือว่า skill ulti นะครับที่จะหายตัวนะก็สำหรับตัวนี้มีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะครับในการเล่นโรมมิ่ง ก็เดี๋ยวไปดูกันที่ item rune แล้วก็พลังแฝงกันได้เลยครับ สำหรับ item เนี่ยผมก็จะออกประมาณนี้นะที่ผมออก Night Plate ก่อนเนี่ยแล้วก็ขึ้นเป็น Gaia Standard นะครับเพราะว่าเอามากัน ตัวที่ยิงระยะไกลนะครับพวก YO หรือว่าไฮยาเตะนะพอเราออก Gaia ได้แล้วเนี่ยเราก็กลับมาออกเป็นตัว The Aegis ใหม่อีกรอบนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันที่ rune กันต่อเลยครับสำหรับ rune เนี่ยผมจะใช้เป็น rune ที่ support วิ่งไวนะครับก็คือจะเป็น Golden Body นะครับ10 เม็ด Spirit 5 เม็ดนะครับ Protect 5 เม็ดแล้วก็ Prowess อีก10 เม็ดนะครับ ครับสำหรับพลังแฝงเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัว Devil Awakening นะครับก็เมื่อเราใช้ ulti เนี่ยจะ reset cooldown ของ skill 1 skill 2นะครับก็มันค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวนี้เพื่อเราจะสามารถรวบได้ก่อนนะครับแล้วก็กด ulti แล้วก็สามารถรวบได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นพลังแฝงที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่ในเกมกันได้เลยครับ ครับก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้เนี่ยเราเจอโจ๊กเกอร์ระดับประเทศด้วยนะก็เดี๋ยวเรามาดู step ของเขากันดีกว่านะครับว่า step ของเขาจะแพรวๆขนาดไหนนะ ก็หน้าที่ของโรมมิ่งนะครับอย่างแรกก็เดินไปตรงกลางนะครับเพื่อโซนตรงกลางไว้นะ เหมือนในทุกๆเกมนะครับผม ก็สำหรับตัว Krizzix เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับ เวลา ยึดพุ่มหรือว่าจะเข้า teamfight เนี่ยก็ถ้าเราเห็นว่าเพื่อนของเรามาเติมไฟนะครับก็เข้าไปบวกได้เลยครับตัวของเราค่อนข้างเก่งมากนะ อย่างนี้เนี่ยเราเห็นว่าป่าฝั่งเขาจบข้างบนนะครับเราก็พิมพ์ไปว่าจบบนนะ เพื่อจะได้รู้นะครับว่าป่าของเขาเนี่ย ฟาร์มจบข้างบนแล้วก็ข้างบนจะได้ระวังนะครับ โจ๊กเกอร์ อ้าว โจ๊กเกอร์ หลุดนะครับเนี่ย ทำไมยืนนิ่งเลย
Ally has been defeated.
สำหรับตานี้เนี่ยเรามี carry ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เราพยายามเล่นใจเย็นๆนะ ฝั่งเขาลงไปข้างล่างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยไฮอาเตะนะ น่าจะโดนแข้ง
Abyssal Dragon has not respawned.
โอเค ฝั่งล่างเขาเยอะนะครับ เขาน่าจะไหลขึ้นไปมังกรใหญ่นะ เดี๋ยวเรา ต้องไปช่วยตรงมังกรใหญ่นะครับ
The meaning of life? Breathe, eat, and
เรารวบไปเลยครับตอนนี้ โอเค มาจ้าเข้าไปเก็บนาคอสได้อยู่นะ
I will deliver what I promised.
โอ้โจ๊กเกอร์เอาเยอะ เราเข้าไปช่วยโจ๊กเกอร์ก่อนครับ โอเค โจ๊กเกอร์รอดนะ มีนาคอสมา เรียบร้อย ถอยเลยครับจังหวะนี้ เราพยายามไปเล่นกับป่านะครับ ถ้าป่าฝั่งเราเกิดเนี่ยก็จะสามารถเดินเกมได้ง่ายนะ พยายามเล่นโซนป่ากลางแล้วก็ล่างนะครับ และเขาตอดค่อนข้างเจ็บเลยนะ เดี๋ยวเราอันติให้โจ๊กเกอร์ครับ ถ้าเราอันติให้เพื่อนเนี่ย ฝั่งของเราจะไม่โดนล็อกเป้านะครับ เพราะว่าฝั่งเราจะหายตัวหมดเลย ก็จะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยมีโอกาสรอดสูงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนของเราโดนเปิดไฟหรือว่า เราไม่สามารถเข้าไปช่วยได้เราก็อันติให้เพื่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปปิดฟลอเรนติโน่นะ จังหวะนี้ เราต้องช่วยไฮอาเตะนะครับ อย่างน้อยให้ไฮอาเตะรอด โอเค รวบไปเลย โอเค เดี๋ยวเราตายแทน ไม่เป็นไรนะครับ ไฮอาเตะรอดก็ถือว่าคุ้มนะ ฮาเตะจะโดนแรดปิดแล้วนะ จะรอดไหมเนี่ย ฮาเตะหลบอันติของแรดสวยนะ เดี๋ยวเราไปช่วยฮาเตะก่อน เฮ้ยเราปิดได้เนี่ย เราไปช่วยเอรันดอร์ครับ โอเครวบมาสวย โอเคพอแล้วเพื่อนพอแล้ว โอเคสวยนะครับก็เราฆ่าได้ เราเวทเลสต่อได้ เราตรงไหนได้ไหม เขาสปรินไปเลยครับ ก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ ซื้อสเปลของเขาได้นะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยฮาเตะนะ อุ้ยนาคอเขาเข้ามารวบไปแล้วครับสวย ตัวเราสามารถรวบข้ามพุ่มได้นะ โอเค เอาแลนก่อนครับสวย
An enemy has been defeated.
เวลาเล่น teamfight นะครับผมแนะนำว่าพยายามสื่อสารดีๆแล้วก็พยายามเอาตัวเดียวกันนะครับแบบถ้าเรา เอาคนละตัวเนี่ยหรือว่า เวลา fight เนี่ยเราแบบไปอยู่แยกกันแล้วก็ฆ่าหลายๆตัวพร้อมกันเนี่ยจะทำให้ damage ของเราขาดนะครับก็พยายามเล่นเอาทีละตัวนะครับ พยายามฆ่าให้ได้ทีละตัวนะ โอเคเรารวบไปเลยครับ โอเคสวยและตายนะ อยากกันป้อมมากอยากกันป้อมมาก ฟอร์เรนฝั่งนู้นหัวร้อนแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหัวร้อนเพราะว่าอะไร เราน่าจะเอา dark ได้นะจังหวะนี้ เดี๋ยวเราปิดฟอร์เรนก่อนนะครับ เขาไม่ยอมหนีกลับมาอีกฝั่งนึงนะเขาน่าจะตายแล้ว โอเคเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปกันป้อมบนนะ ไม่งั้นป้อมบนเราแตกฟรีนะครับ รวบไปเลย โอเค ผมป้อมแตกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโจ๊กเกอร์กำลังมาปิดนะเราไล่นาคอสไปเลยนะครับ น่าจะฆ่านาคอสได้ โอเคสวยครับ ต่อกลางได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปคุมมังกรที่เราปล่อยไว้นะครับ เราเจอฆ่าได้เนี่ย โอเคสวย ถอยก่อนนะครับจังหวะนี้ไม่น่าไหวนะ เราพยายามคุมมังกรให้ ใช้ประสิทธิภาพให้ได้เยอะที่สุดนะครับพยายามอย่าให้ตายฟรี ก็ถ้าคุมได้เท่าไหร่ก็ คุมไปเลยนะครับ โอเคนะเรารวบได้สวยนะ น่าจะชนะไฟนะครับ แบบนี้จบได้เลยนะ
You have been defeated.
น่าจบได้นะครับเนี่ย โอเคครับ สวยเพื่อน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ